สวัสดีครับ พจน์ พรีเมียร์มาแล้ว มาพบกับทุกท่านเป็นประจำทุกวัน พร้อมทีเด็ดส่งตรงจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่จะส่งถึงมือท่านรวดเร็วทันใจแน่นอน วันนี้ไปกันที่บิ๊กแมตช์ประจำวันศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์ชนแชมป์ระหว่างเชลซีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษปะทะกับบียาร์เรอัลแชมป์ยูโรปาลีกจากลีกาสเปน แข่งกันที่สนามกลางวิลเซอร์พาร์คในกรุงเบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือคิกออฟเวลา 02:00 ครับ ผลงานในช่วงอุ่นเครื่องของทั้งสองทีม เชลซีชนะ 2 เสมอ 1 ส่วนบียาร์เรอัลแพ้ 2 เสมอ 1 เกมนี้ทั้งสองทีมน่าจะส่งตัวหลักที่พร้อมนะครับลงสนามในคืนนี้ โดยน้าแมวหวานเจี๊ยบได้วิเคราะห์ไว้ว่า คู่นี้เป็นการซ้อมใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนจะเปิดฤดูกาลของทั้งสองทีม แม้จะมีถ้วยแชมป์เป็นเดิมพัน แต่ก็คงไม่น่าใส่กันเต็มแรง ดูแล้วสูสีพอสมควร แต่ที่เด็ดที่ขาดยกให้เชลซี น่าจะเบียดชนะได้แบบหืดจับสกอร์ไม่เกิน 1-2 ลูก สรุปเชียร์เชลซีมีกำไรใส่สกอร์ต่ำลุ้น 2 เด้งไปเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลติดตามทีเด็ดคู่อื่นได้ที่เพจพจน์พรีเมียร์ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ